คลิปนี้มาดูวิธีการสมัครตัว license ของ V-ray นะครับสำหรับใช้ใน sketchup นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้ามาที่เว็บ chaos.com นะครับ แล้วก็มาดูที่ Product นะครับ ตัวที่เราจะใช้จะเป็น V-ray นะครับ V-ray ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไป แล้วก็ตรงนี้มันจะมี try for free นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ ให้เราดูเป็น license ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว V-ray Solo นะครับ ก็คือ V-ray สำหรับ 1 เครื่องนะครับ นี่มันจะมี ให้เราทดลองใช้ได้ 30 วันนะครับ เราก็กด start your trial เอาไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็กด continue ครับ ในส่วนตรงนี้เราก็ใส่นะครับ กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นชื่อที่อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็กดตัว go to payment นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะต้องเลือก payment นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นบัตรเครดิตหรือว่า PayPal นะครับ ก็เอาที่เรามีนะครับ ในส่วนของอาจารย์ดี้นะครับ ก็จะเลือกใช้เป็น PayPal นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะกดยกเลิกการตัดเงินอัตโนมัติได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะแค่ทดลองใช้ 30 วันนะครับ โอเค พอเรากรอกบัตรเครดิตเรียบร้อยแล้วนะครับ กด continue มันก็จะให้เรา ดาวน์โหลดนะครับ ตัวปลั๊กอินนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดแล้วมันจะเข้ามาหน้าให้เราใส่ user นะครับ ให้เราเข้าไปเช็คอีเมลนะครับ ให้เราไปเช็คในอีเมลนะครับ มันจะมีอีเมลที่ให้เราทำการกดเข้าไปเพื่อตั้ง password นะครับ ก็ให้เราเช็คอีเมลแล้วก็กดเข้าไปตั้ง password ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ sign in นะครับ เข้าไป ได้เลย พอ sign in เข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรง user ของเรานะครับ ตรงนี้แล้วคลิก my account พอ my account เสร็จแล้วให้เรากดที่ดาวน์โหลดครับ ทีนี้ให้เราเลือกเป็น sketchup นะครับ Vray for sketchup แล้วก็เวอร์ชันนะครับ อันนี้เราก็เลือกเวอร์ชันได้เลยนะครับ sketchup เราเป็นเวอร์ชันอะไร เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดครับ กดบันทึก เปิดโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมนะครับ V-ray ตัวนี้มานะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ ใครที่เปิดตัวโปรแกรม sketchup อยู่นะครับ มันจะไม่รันนะครับ ให้เราปิดโปรแกรม sketchup ก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กนะครับ ทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็กด continue อันนี้ sketchup เราเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ เราก็ติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็กด install นะครับ พอถึงหน้านี้เราก็กด done นะครับ โอเค ตอนนี้ ตัว V-ray นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิด SketchUp ขึ้นมาได้เลยนะครับ เราก็จะได้ตัวแถบเครื่องมือนะครับ V-ray ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเรากดนะครับปุ๊บ มันก็ยังจะใช้ไม่ได้อยู่นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ extension นะครับ แล้วก็มาที่ V-ray แล้วก็เลือกที่ Help นะครับ แล้วก็เลือกที่ Chaos Account นะครับ แล้วเราก็กด sign in นะครับ ทีนี้เราก็กรอกนะครับตัวอีเมลแล้วก็รหัสนะครับ ที่เราใช้สมัครตัว user ในการทดลองใช้นะครับตัว V-ray พอเรากด Sign in เรียบร้อยนะครับ เราก็มากด render หรือว่ากดที่หน้าต่าง V-ray อีกทีนะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเรียบร้อยไหม ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเรียบร้อยนะครับ เราสามารถใช้ตัว V-ray ตัวทดลอง 30 วันได้แล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครตัว License V-ray นะครับ ใครจะใช้ต่อนะครับ ก็ให้มันตัดผ่านบัตรหรือว่าผ่าน PayPal ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะแค่ทดลองใช้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดยกเลิกนะครับ การตัดเงินอัตโนมัตินะครับ ตรงบัตรเครดิตเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่ามันกดยกเลิกยังไงนะครับ แต่ว่าใน PayPal นะครับ มันก็จะมีวิธีนะครับ ยกเลิกตัดเงินอัตโนมัติอยู่นะครับ พอเราสมัครเสร็จนะครับ ถ้าใครอยากจะแค่ทดลองใช้ 30 วันนะครับ เราก็ไป search วิธีการยกเลิกได้เลยนะครับ ใน Google มี ใน YouTube นะครับ มีคนทำวิธีการยกเลิกตัดเงินอัตโนมัติไว้เยอะมากนะครับ เราก็ อย่าลืมไปยกเลิกนะครับ ถ้าใครจะแค่อยากจะทดลองใช้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ